หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษครับได้ยื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพื่อส่งเสริมการตลาดหอมแดงศรีสะเกษครับ วันนี้ครับ 18 ตุลาคม ดร.รัฐวิทย์ อังคสกุลเกียรติครับประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายบุญเกียรติทวีสุขสิริเลขาธิการหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษ ได้ร่วมให้การต้อนรับนางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และคณะในโอกาสที่ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอกาสนี้ครับหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษก็ได้ยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือและส่งเสริมการตลาดหอมแดงศรีสะเกษซึ่งถือเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อให้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้พิจารณาหาแนวทางช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรม ประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษก็บอกว่าหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษสมาคมผู้ส่งออกหอมแดงจังหวัดศรีสะเกษ และกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงศรีสะเกษนะครับ ต้องการให้ทางรัฐบาลและก็กระทรวงพาณิชย์ได้ช่วยผลักดันให้หอมแดง GI ศรีสะเกษ ได้มีตลาดใหม่ๆในต่างประเทศเนื่องจากว่าปริมาณหอมแดงในแต่ละปีไม่ต่ำกว่า 80,000 ตันนะครับเดิมมีการส่งออกไปยังประเทศอินโดนีเซียเป็นหลักนะครับซึ่งปัจจุบันประเทศอินโดนีเซียรับซื้อน้อยลงทำให้หอมแดงราคาตกจึงได้นำเสนอให้ทางรัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์ได้ช่วยผลักดันตลาดใหม่ในแถบประเทศอาหรับหรือว่าทางประเทศตะวันออกกลางให้มากขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นการขยายตลาดอาเซียนให้มากขึ้นทั้งมาเลเซียและสิงคโปร์นะครับเพื่อให้ราคาหอมแดงมีเสถียรภาพและเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงได้มีผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากขึ้นครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับทางหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้ร่วมกับสมาคมผู้ค้าส่งหอมแดงจังหวัดศรีสะเกษนะครับและก็เกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงในจังหวัดศรีสะเกษครับเพื่อที่จะเสนอท่านรัฐมนตรีสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับในเรื่องของการผลักดันและก็เปิดตลาดใหม่หอมแดงศรีสะเกษให้ออกไปสู่ต่างประเทศเพราะปัจจุบันหอมแดงจังหวัดศรีสะเกษเรามีปริมาณ 51% นะครับมีอยู่ประมาณ 80,000 กว่าตันต่อปีนะครับเราเคยเป็นค้าส่งไปที่อินโดนีเซียซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของเราแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยเนื่องจากว่าอินโดนีเซียเนี่ยเขามี supply ที่ล้นภายในประเทศของเขาอยู่แล้วเลยทำให้เราสูญเสียตลาดในส่วนนี้ไปทำให้ราคาหอมแดงในจังหวัดศรีสะเกษของเราเนี่ยมีราคาที่ตกลงนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยทางเงื่อนไขและก็ข้อเสนอทางหอการค้ากับสมาคมผู้ค้าหอมจังหวัดศรีสะเกษจึงได้เสนอท่านรัฐมนตรีถึงการเปิดตลาดในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะตลาดในกลุ่มอาหรับการกลับไปเจรจากับอินโดนีเซียหรือกลุ่มประเทศอย่างมาเลเซียและสิงคโปร์รวมถึงประเทศอื่นๆที่มีความต้องการในหอมแดงเพื่อที่จะทำให้หอมแดง GI ของศรีสะเกษซึ่งเป็นผลผลิตหลักของจังหวัดนะครับได้มีตลาดและก็ทำให้มีราคาที่สามารถทำให้เกษตรกรนั้น เรียกได้ว่าอยู่ได้นะครับแล้วก็มีรายได้ที่สูงขึ้นครับ
ทำไมเราถึงเล็งตลาดอาหรับ
เนื่องจากว่าหอมแดงเนี่ยเป็นผลผลิตที่ทางอาหรับเนี่ยเขาใช้ในการทำเครื่องเทศนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในระบบของพาณิชย์มันมีเรื่องของ มาตรฐานระบบมาตรฐานที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเริ่มต้นจากการเจรจาในการเปิดตลาดใหม่ก่อนหลังจากนั้นเมื่อเราทราบถึงมาตรฐานที่กลุ่มอาหรับเขาต้องใช้เราก็นำมาส่งเสริมเกษตรกรบูรณาการระหว่างพาณิชย์แล้วก็ภาคเกษตรครับ
ประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษยังกล่าวอีกนะครับว่าหากสามารถผลักดันตลาดใหม่ในแถบประเทศอาหรับหรือว่าตะวันออกกลางได้พร้อมข้อตกลงทางการค้าหรือมาตรฐานต่างๆที่ชัดเจนก็เชื่อมั่นว่าภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนเกษตรกรสามารถที่จะผลิตหอมแดงได้ตามมาตรฐานที่ตลาดต้องการครับ ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน